Let me show you how to love เธอก็รู้ฉันคิดอะไร ลองให้ฉันเป็นคนที่เข้าไปทำให้เธอรู้สึกดี yeah Pretty lady sexy girl จะเป็นใครถ้าไม่ใช่เธอ เพราะฉันชอบเวลาที่เธอนั้นกำลังมอง งานให้ฉันนั้นเข้าไปถอดให้เธอ สวัสดีครับ ผมโทบี้จากค่าย Def Jam Thailand ครับผม Let's go รู้สึกทุกอย่างดีขึ้นครับการทำเพลงหรือว่า feel ตอนทำเพลง ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเพลงช่วงนี้ดีขึ้นหมดเลยครับ เพราะว่าตอนนี้จะมีแนว R&B หรือว่าจะเป็น Trap Afro หรือว่าแบบแนวใหม่ๆ เยอะๆเลย genre ใหม่ๆเข้ามาเยอะมากครับใช่ผมชอบเพลง R&B ตั้งแต่เด็กแล้วพี่จะเป็น R&B หรือว่าจะเป็น Hip Hop Old School อะไรครับ 50 Cent หรือว่าจะเป็น Chris Brown อะไรครับใช่ Billie Jean ของ Michael Jackson ครับ touch ทั้งตัวเลย <laughs> มันฟังแล้วมันรู้สึกชอบครับตั้งแต่เด็กเลย ชอบใช่เพราะว่าผมชอบไปเต้นอยู่ในมุมในบ้านนะแล้วแม่ผมก็แอบเห็นอะไรเงี้ยว่าผมชอบฟังเพลงชอบเต้นอะไรเงี้ยตั้งแต่เด็กเลย ผมเป็น introvert ที่มี energy เหมือน extrovert แปลกไหมเหมือนว่าวันนี้เป็น extrovert แล้วก็เหมือนว่าเฮ้ยพรุ่งนี้นัดกันไปเที่ยวไหมเพื่อนอะไรประมาณนี้พอถึงพรุ่งนี้ก็อยู่ดีก็ไม่ไปละ อยากอยู่ห้องอยากอยู่คนเดียว เกิดที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ย้ายมาที่ไทยตอนอายุ 13ครับพี่ มันดีตรงที่เพื่อนๆผมมาจาก หลายประเทศแล้วพี่เป็น culture แบบหลายๆ culture มารวมกัน จะเป็น culture แบบ คนอินเดียหรือว่าจะเป็นคนตุรกี คนแขกอะไรคนแอฟริกาอะไรเงี้ยใช่ ก็เลยแบบได้หลาย culture มารวมกันในตัวผม แม่เป็นคนไทยพ่อเป็นคนสวิตเซอร์แลนด์ครับรู้สึกว่ามันน่าสนใจดีครับ เพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนสองชีวิตเลยนะ ถ้าเปรียบเทียบเป็นสองชีวิตมารวมกัน ผมจะอยู่ฝั่งพ่อมากกว่า พ่อชิลกว่า ถ้าแม่จะแบบเคร่งมาก ก็คือ feel แบบถ้ากลับบ้านดึกกลับบ้านตี 3ตี 4ตอนเด็กนะหมายถึงตอนเด็กก็จะโดนฟาดอะไรเงี้ยเอาไม้ฟาดค่อนข้างมีกรอบเพราะว่า ก็พอมาคิดตอนนั้นก็รู้สึกว่าดีแล้วแหละที่แม่เป็นแบบนั้นชีวิตจะได้แบบมีระเบียบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ ตัวผมไม่เคยคิดจะทำตามครอบครัวแบบที่ครอบครัวพูด แต่ชอบแบบทำตามในสิ่งที่ตัวเองชอบมากกว่า ก็เลยได้มาทำเพลงใช่แต่ พ่อผมก็เคย ทำงานเกี่ยวกับดนตรีแล้วก่อน ก็เลยเหมือนได้จากพ่อมานิดนึง คิดว่านะเป็นคนที่mix เสียงอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับแล้วก็เล่นเปียโนด้วยเล่นอะไรคีย์บอร์ดด้วยอะไรเงี้ยครับ เยอะมากครับพี่เยอะมากตอนแรกๆก็ ทำตัวไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะเพราะว่าเพื่อนก็ชอบแกล้ง ผมเป็นไอ้ฝรั่งไงไอ้ฝรั่งที่อยู่ในกลุ่มเพื่อนตอนที่มาเรียนที่ไทยครับเป็นเด็กต่างจังหวัดคนอีสานครับคนอีสานเรียนที่โรงเรียนมาลีอุปถัมภ์ครับอยู่ที่ชัยภูมิครับอยู่ที่ต่างจังหวัดม.1 ถึงม.3 ครับพี่แล้วก็ไม่เรียนต่อเลย <laughs> เด็กเกเรมากครับเป็นเด็กดื้อเป็นกลุ่มห้องเรียนผมเป็นกลุ่มที่ดื้อที่สุดเลยในไทยเอ้ยไม่ใช่ในไทยดิโอ้ยเกินไปละอันนั้น <laughs> หมายถึง ในโรงเรียนมาลีใช่ผมใช่ โอ้โหในไทยเกินไปละอันนั้น ใช่แล้วก็กลายเป็นว่าพอจบม.3 ก็เป็นเด็กดื้อต่อเลยทีนี้ ไม่ยอมแบบเรียนรู้จากความผิดพลาดอะไรเงี้ย ก็เกเรตามเพื่อนไปครับก็
เรียน
เป็น feel แบบออกไปหาอะไรทำออกไปแว้นผมเป็นเด็กแว้นไงตอนอยู่ต่างจังหวัดผมก็แว้นกับเพื่อนด้วยอะไรด้วยใช่ครับเจอหมดเลยครับเจอหมดเลย มันรู้สึกว่ามันเหมือนคนที่ใช้ชีวิตที่ต่างจังหวัดมันวนลูปไปหน่อย รู้สึกว่าเขาแบบเขาต้องการแค่นั้นครับแค่ได้ทำงานตอนเย็นก็กลับบ้านไปหาแฟนไปหาลูกอะไรครับ ใช่แต่พอมาอยู่กรุงเทพผมก็ได้เห็นแบบ ภาพที่ใหญ่ขึ้นครับภาพที่กว้างขึ้น ตอนแรกๆก็เก็บเงินมาอยู่ที่ พัมคอนโดถ้าใครอยู่รังสิตน่าจะรู้พัมคอนโด ใช่ผมก็อยู่ประมาณ ปีหนึ่งป่ะปีครึ่งประมาณนี้ครับพี่ผมก็ตัดสินใจว่า เอ้ยอยู่กับเพื่อนที่พลัมใช่ไหมครับตอนแรกอยู่ที่พลัมคอนโดกับเพื่อน แล้วก็รู้สึกว่าจะไปไม่ค่อยรอดแล้วตอนนั้นเรื่องเงินด้วยเรื่องอะไรด้วยก็เลยย้ายไปอยู่กับ พี่ผมพี่ชายผมชื่อพี่ฟาน ST1 DJ ST1 ก็อยู่ด้วยกันครับ ก็เจอเพื่อนๆหลายๆคนที่เป็นลูกครึ่งเหมือนกันแล้วก็ มารู้ทีหลังว่าเอ้าเป็นคนอีสานหมดเลย ก็คือในบ้านเป็นคนอีสานหมดเลยบังเอิญมากใช่หลังจากนั้นก็ชีวิตก็สนุกเลยครับ จากเพลง feat ถ้ามีคนแบบมาเจอเพลงเราแล้วเขาก็อยาก feat ร่วมงานกับเรา แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรพี่อ้น budget ปะขอ budget อย่างเงี้ย ได้เงินจาก budget ร่วมงานอะไรประมาณนี้ครับใช่ ก็เก็บไปเที่ยวนิดเที่ยวหน่อย ยากอยู่ครับแต่ดีตรงที่มีพี่ๆเพื่อนๆช่วย กันผลักดันอะไรครับ แต่ก็ไม่โอเคแหละแรกๆก็ไม่ค่อยโอเคไม่ค่อย พอใจกับตัวเองเท่าไหร่ครับ จะเป็นทั้งเรื่องอดีตหรือว่าเรื่องอนาคตจะเป็นยังไง พรุ่งนี้จะทำอะไรหรือว่าวันนี้จะทำอะไร จะมีชอบมีเรื่องให้คิด แต่จะเป็นเรื่องต่างๆนานาแบบไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่บ้างเป็นเรื่องใหญ่บ้างอะไรครับ เกี่ยวกับ ครอบครัวบ้างหรือว่าจะเป็นกับ ผู้หญิงบ้างอะไรครับหรือว่าชีวิตตัวเองใช่ครับเพราะว่าถ้าผมหลงรักผู้หญิงคนหนึ่งผมจะติดเลยมันจะเป็นปัญหาสำหรับผมมาก ใช่จะไม่ค่อยโฟกัสเพลงเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ก็เริ่มจัดการกับความรู้สึกตัวเองได้ละ รู้สึกดีขึ้นแล้วครับตอนนี้ โสดซิงเกิล 100% แต่ก็ พร้อมที่จะ ดูแลใครสักคนละ รู้สึกว่าตั้งแต่เลิกกับแฟนคนที่แล้ว รู้สึกว่าได้แบบมีปัญหากับเขาที่ผมผิดเองด้วยแล้วเขาก็ผิดเองด้วยมันทำให้ผมแบบโตขึ้น แล้วรู้สึกว่า ต้องซีเรียสกับความรักมากขึ้นครับเพราะตอนนั้นเป็นเด็กน้อย เด็กดื้ออีกแล้วล่ะ <laughs> เป็นเด็กดื้อที่แบบเพิ่งมากรุงเทพแล้วก็ได้เจออะไรใหม่ๆผู้หญิงที่สวยอะไรประมาณนี้ครับก็เลยรู้สึกว่ารอบนี้ไม่น่าจะพลาดแล้ว ต้องเอาจริงละ โดนหักอกบ้างไปหักอกคนอื่นบ้างมีหมดเลยใช่ครับแต่สุดท้ายแล้วผมก็เป็นคนดีมากๆคนหนึ่งครับเอาจริงๆเป็นคนที่ choosy มากนะเป็นคนที่เลือกเยอะมาก ก็คือถ้าอย่างหนึ่งไม่โอเคสำหรับผมก็ไม่คุยเลย รู้สึกว่ากลายเป็นคนที่แบบ ต้องถูกใจจริงๆถึงจะแบบ คุยกันได้อะไรประมาณนี้ ตั้งแต่เด็กแล้วพี่ตั้งแต่เด็กเลยฟัง R&B ฟังป๊อปแต่ว่าผมมาเริ่มทำเพลงตั้งแต่อายุ 19 หรือ 20เนี่ยครับพี่ตอนที่อยู่ไทยเนี่ยตอนช่วง หลังจากจบม.3 ใช่ไหมพี่ ผมก็เริ่มรู้สึกว่าอยากทำเพลงไม่รู้เกิดขึ้นได้ไงเหมือนกันฟังเพลงผมชอบฟังเพลงไงทั้งวันฟังทั้งวันเลยก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำเองจะเป็นยังไงวะถ้าทำเอง ก็เลยลงทุนซื้อไมค์ interface เป็นแบบชุดไมค์แล้วก็ เพื่อนผมมีคอมพอดีผมก็เลยโทรหาเพื่อนเฮ้ย สนใจทำเพลงไหมเพื่อนอะไรเงี้ยก็เลยมารวมกันทำเพลง ตอนแรกๆก็ไม่ครับแม่ก็ไม่เห็นด้วยครับ ก็แบบ แน่ใจเหรอจะทำเพลงแน่ใจเหรอไม่ได้ง่ายนะอะไรเงี้ย ผมก็ ลุยเลย ทางที่ผมปูมามันจะเป็นแบบเรื่อยๆมากกว่าครับจะไม่มีแบบเพลงอยู่ข้างบนเลยอะไรประมาณนี้ครับพี่ก็จะมีปล่อยประมาณอาทิตย์ละเพลงอาทิตย์ละเพลงอาทิตย์ละเพลงแต่จะมีเพลงหนึ่งที่ชื่อความรักไม่ง่าย รู้สึกว่าวิวจะขึ้นมากกว่าเพลงปกติเป็นเพลงที่ขึ้นหลักล้านเพลงแรกครับ ใช่ทำกับพี่จีนจิ๊กซอว์ ก็โอเคครับแต่ผมรู้สึกว่าแนวมันยังฟังยากสำหรับคนไทยมันเป็นแนว Afro R&B ครับพี่ ฟังค่อนข้างยากอยู่แล้วก็เนื้อเพลงก็ ฟังยากเหมือนกันครับ เพราะว่าผมก็พยายามทำให้มันง่ายสำหรับคนไทยด้วย ใช่ครับ ซิงเกิลที่2จะเป็นค่อนข้างเป็นแนว R&B มากกว่า แต่ก็ยังฟังยากอยู่เหมือนเดิมครับฟังยากอยู่เหมือนเดิมจะออกแนวสากลหน่อยๆผมพยายามให้มันง่ายแล้วแหละแต่มันยากสำหรับผมมากเลยครับตอนนั้นแต่พอถึงแถวนี้อันตรายกับ sexygirl ก็เริ่มรู้แล้วว่า โอเคเริ่มมี คนฟังมากขึ้นผมก็นั่งคิดที่มันเป็นเพราะอะไรอ่ะเพราะมันฟังง่าย เปิดมาก็โดนเลยเนื้อเพลงอะไรประมาณนี้พออยู่ค่ายแล้วก็ได้รู้อะไรมากขึ้นครับ ก็รู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่สนุกฟังแล้วสนุกมัน เป็นเพลงที่เซ็กซี่อะถ้าผู้หญิงฟังนั้นต้องรู้สึกเซ็กซี่อะไรเงี้ยแล้วก็มันจะมีท่าเต้นด้วยที่เป็น challenge ใน TikTok ทำให้หลายๆคนเลยแบบสาวๆ แล้วก็แดนเซอร์หรือว่าผมเองด้วยไปเล่น challenge นี้ครับ ทำให้มันไวรัลครับใช่เริ่มมีแฟนคลับขึ้น จะมีคนที่แบบอยู่ดีก็มาเต้นอย่างเงี้ยอยู่ดีก็มาเต้นใส่ผมก็อ๋อโอเคเธอจะมาอย่างงี้ผมก็เต้นคืนเลยผมก็เต้นกลับเลย ใช่ Sexy Girl เพลงนี้เริ่มจากที่ผมไปเที่ยวไนท์คลับ บ่อยเลยช่วงนั้น แล้วก็เจอผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ผมลืมไม่ได้เลยตอนนั้น ผู้หญิงคนนั้นผมอยากจะโชว์เขาว่ารักผมไม่ได้เหมือนคนอื่น รักผมมัน different อะไรเงี้ย ใช่ก็เลยออกมาเขียนเพลงซะเลย หลังจากที่ผมไปเที่ยวผมก็เข้าสตูดิโอ ว่าเขียนคอนเซปต์อะไรดีนะ นึกถึงผู้หญิงคนนั้นพอดี ก็เลยเขียนเพลงนี้แหละครับใช่ มันจะเล่าถึงผู้หญิง pretty lady sexy girl จะเป็นใครถ้าไม่ใช่เธออะไรประมาณนั้นครับ ก็คือเหมือนพูดให้เขารู้เลยว่า ต้องเป็นเธอนะคืนเนี้ยอะไรประมาณนี้ครับพี่ MV ดีมากต้องเข้าไปดู อู้ถ่ายตั้งแต่3 ทุ่มถึงเช้าเลยครับพี่อันนี้ นางเอก Energy เยอะมาก น้องเกดน้องเกดวลี Energy เยอะมากๆครับ Miss Aura Miss Grand ใช่ครับ รู้สึกว่าน้องเก่งเล่นบท Sexy Girl ได้ดีมากๆครับ เล่นเข้ามากๆครับ รู้สึกว่า mood มันเข้ากันนะ mood MV กับเพลงเข้ากันมาก สุดท้ายแล้วผมรู้สึกว่าออกมาดีมากๆครับ เอาจริงถ้าปีนี้ก็ อยากจะมีเพลงทุกเดือนเลย อยากจะมีเพลงปล่อยทุกเดือน แล้วก็อยากไป Rolling Loud ปีนี้มีงาน Festival Rolling Loud อยากไปเล่น Rolling Loud ปีนี้ด้วยครับ แล้วก็อยากไปดูศิลปินต่างชาติที่มาเล่นที่ไทย แล้วก็หลังจากนั้นก็น่าจะสิ้นปีแล้วป่ะพี่อ้นปีหน้าก็ ปล่อยเพลงลุยเหมือนเดิม ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนครับ อยากมี MV กับเพลงผมให้มันมีภาพมากขึ้น อยากไปทัวร์อยากไปเจออะไรใหม่ๆ โอเค อยากจะฝากเพลง Sexy Girl มีให้ฟังบนทุก streaming platform ไม่ว่าจะเป็น Spotify Apple Music Tidal or wherever you listen to YouTube ด้วย Music Video ไปดูกันด้วยนะทุกคน แล้วก็เพลงล่าสุด Sexy Girl จะมี Challenge เต้นสำหรับสาวๆ Sexy Girl ใน TikTok ด้วยนะครับ จะฝากสาวๆ Sexy Girl เข้าไปเต้นกันเยอะๆนะครับ ผมรอดูอยู่รอแชร์อยู่ครับ แล้วก็เพลงแถวนี้อันตรายด้วย Challenge ตอนนี้มันยังไม่จบ ยังเข้าไปเต้นกันได้ครับ รอดูอยู่ครับ ฝากด้วยครับทุกคน ขอบคุณครับ